ไหน เรามาคุยกันหน่อยสิ มันมาอีกแล้วเหรอ ฮะ หนักไหมเที่ยวนี้ สงสัยต้องทำหมันซะแล้วมั้งเราอะ อีกแล้วเหรอ เป็นไรลูก ฮะ โอ้ย นี่เรียกอะไร อาการเริ่มต้น แตกเนื้อสาว ใช่ปะ หืม ว่าไงลูก แตกเนื้อสาว เหรอ หืม สาวน้อย ย้วย หืม ไม่เป็นแพะแล้ว เที่ยวนี้ ไหนเราต้องมาคุยกันหน่อยละ <coughs> มา คุยกับพ่อหน่อยสิ เป็นไรลูกหืม ย้วยเป็นไร ฮะ ฮะ เหรอ ไม่ไหวแล้ว ครบกำหนดฉีดวัคซีนแล้วไม่ใช่เหรอเราอะ ทำรวจทำหมันเลยดีไหม หืมไหนบอกพ่อสิ ทำหมันเลยดีไหม หืม หนูจะเก่งทำไมเนี่ย เดี๋ยวเป็นตะคริวนะ หืม หืม อยู่ไว้ อยู่ไว้ โอ้โหลูกสาวพ่อ แตกเนื้อสาวเหรอลูกหืม หืม หืม ไหนบอกพ่อสิเป็นไร หรือว่าเป็นอะไรคะ หืม หืม ย้วย โอ้ย แต่เนื้อต้องตัวนี่ไม่ได้เลยเหรอ ฮะ แต่เนื้อต้องตัวไม่ได้เลย ใจจะขาดเลย เหรอ พี่ประทูไม่ช่วยเหรอลูกหืม หืม ยังไง มันยังไง ยังไง อะไร ไหน เล่าสิ อาการเป็นไง หืม เล่าสิอาการเป็นไง เหรอ อืม ย้วย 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 ทางนี้ เวลาคุยกันหันหน้ามองหน้าด้วยดิ ย้วย ย้วย ย้วยเป็นไรลูก หืม จะเป็นแพะอีกไหม อยากกินหญ้า หรือยังไง ย้วย โอ้ย ลูกสาวพ่อ เป็นไรเนี่ยหืม กระดิกทำไมเนี่ย หืม ยังไง หืม เป็นไร แล้วพ่อจะช่วยอะไรหนูได้เนี่ย หืม หืม <laughs> เฮ้ยแย่แล้วลูกสาวกู ย้วย ย้วยจ๋า ย้วย ย้วยย้วยกระดิกทำไมเนี่ยลูกหืม กระดิกทำไมเนี่ย หืม เฮ้ย ย้วย พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วตื่นย้วยตื่น ย้วย ย้วย มีอะไรจะขอจากแม่ไหม หืม หืม ว่าไง หืม สวย สรุปคือ แตกเนื้อสาว ใช่ไหม เป็นอะไรเนี่ย เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ฮะ อาการจะประมาณนี้เลยใช่ไหม อืมอ่ะใครแก้ได้ก็บอกกันด้วยนะครับนอกจากทำหมันเนี่ย